เริ่มมีความชัดเจนถึงโฉมหน้า รูปร่างหน้าตาของรัฐบาล เศรษฐาหนึ่งนะครับที่ โปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีทั้งคณะแล้วนะครับแล้วก็มีการ เข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณต่อ ในหลวง เมื่อวันวานเนี่ยนะครับแล้วก็จากนั้นก็มีการวันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกเลยนะครับอาจจะไม่ได้เต็มรูปมากแต่ว่า ก็ถือว่า คิกออฟแล้วสำหรับรัฐบาล ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับพร้อมที่จะทำงานให้กับบ้านเมือง แล้วก็ถูกจับตาจากสังคม ตั้งแต่ก้าวแรกแล้วนะครับเพราะว่าฮันนีมูนพีเรียดของรัฐบาลนี่อาจจะ มีน้อยนะครับหรือไม่มีเลยเพราะว่า ปัญหาหลายอย่างมันต้องการ มาตรการในการแก้ไขที่ทันท่วงทีนะครับ แต่ว่าที่จะเป็นงานใหญ่งานหนึ่งก็คือการจัดทำนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาล 11 พรรค และก็ต้องแถลงต่อรัฐสภาในวันที่ 11 กันยายนนะครับซึ่ง ก็เป็นไปตาม กติกาตามรัฐธรรมนูญนะครับที่วางเงื่อนไขว่ารัฐบาล ทุกรัฐบาลนะครับต้องแถลงนโยบายนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า เวลาเราพูดถึงการแถลงของ นโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ใดก็ตามนะครับ บางครั้งตัวนโยบายกับที่แถลงเนี่ยกับงานที่ทำเนี่ยมันไปคนละทาง หรือมันสวนทางกันด้วยซ้ำในบางทีพูดอย่างทำอย่างนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง ตอนหาเสียงกับก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งนะแต่ว่าอันนี้แถลงนโยบายด้วยซ้ำไปบางที พอเป็นแต่รัฐบาลทำอีกแบบก็มีนะครับหรือสวนทางกันหรือบางทีก็ แถลงไว้แต่ไม่ได้ทำก็มีนะครับ ฉะนั้น ก็ คำถามคือเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับผมคิดว่าการแถลงรอบนี้ผมอยากเห็นนวัตกรรมในการจัดทำนโยบายและก็เป็นนวัตกรรมในการ แถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งหมายความว่าแถลงต่อประชาชนนั่นแหละนะครับ มันควรจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะครับเช่น อันหนึ่งเลยคือการพูดถึง commitment นะครับของนโยบายต่างๆต่อประชาชนต่อรัฐสภาเนี่ย ว่าแต่ละชุดนโยบายนี่จะมี action plan จะมีแนวทางมีมาตรการแต่ใช้เวลานานเท่าไหร่ นะครับผมว่าไม่เกินความสามารถที่รัฐบาลจะคิดเรื่องนี้ได้นะครับแล้วคนเตรียมเป็นรัฐบาลเนี่ย มันต้องมี action plan ในใจแล้วล่ะเช่น รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนะครับค่าแรงต่ำ600เนี่ยมันไม่ใช่แค่พูดลอยๆไปนะครับถ้ามีมาตรการมี action plan ชัดเนี่ย มันจะเกิด commitment เกิดข้อผูกมัดระหว่างรัฐบาลกับประชาชน นะครับ แล้วก็จะทำให้มีการประเมินจาก ข้างนอกได้ด้วยนะครับว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนจะช่วยกันอย่างไรนะครับ อันที่สองผมคิดว่าเวลาเราแถลงผลงานรัฐบาลคือแถลงนโยบายเสร็จพอผ่านไป1ปีต้องแถลงผลงาน การแถลงผลงานก็คล้ายกับการแถลงนโยบายคือ บางทีมันเป็นเวทีที่มาบ่นมาพูดฝ่ายเดียวมาอวดผลงานบางทีจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับแต่อันหนึ่งที่ตัวรัฐบาลไม่ได้พูดเลยก็คือเรื่องของปัญหาอุปสรรคในการผลักดันนโยบาย ของรัฐบาลเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับมันเป็นปัญหาระบบราชการวิธีคิดใครเป็นตัวขัดขวางมันทำไม่ได้เพราะอะไรขาดคนขาดความรู้หรือขาดงบเนี่ย มันจะทำให้ ประชาชนติดตามถูกนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่เท่าทัน อาจจะช่วยรัฐบาลได้ทางอ้อมไม่ซ้ำไปว่ามันติดขัดตรงไหนอย่างไรต้องขอความร่วมมือกับใคร อันนี้ก็ไม่เคยมีนะครับเวลาแถลงผลงานก็จะแถลงว่าทำอะไรไปบ้างแต่ว่าไอ้ที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยทำหรือที่ทำไม่ได้เนี่ย หรือไม่ทำเลยมันเพราะอะไรปัญหาอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับหรือแค่พูดหาเสียงไว้ นะครับ นวัตกรรมตัวที่3ที่น่าคิดก็คือเรื่อง จะทำยังไงให้กรอบการจัดทำนโยบายเนี่ยนะครับมันเป็น กรอบที่ ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะการสร้างกลไกสื่อสาร นะครับหรือการให้ข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยทันท่วงทีซึ่งแน่นอนแล้วยิ่งในยุคนี้ยุคที่ fake news ทำงานเยอะมากนะครับสูงมากมีพลังมากเนี่ยกลไกสื่อสารที่มีประสิทธิภาพทันท่วงทีและตรงไปตรงมาก็เป็นเรื่องที่รัฐบาล จะต้องทำไปพร้อมๆกับกลไกฝ่ายค้านกลไกในสภาด้วยนะครับต้องสร้างผ่านรูปแบบกรรมาธิการก็ได้หรือผ่าน โฆษกกระทรวงหรือผ่าน กองโฆษกของรัฐบาลทำเนียบรัฐบาลก็ย่อมทำได้นะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการปั่นของบรรดาพวกที่ไม่หวังดีอาจจะปั้น fake news จนเกิดความสับสนได้เช่นเงินดิจิทัลนี่สรุปจ่ายเป็นงวดหรือเป็นก้อนทีเดียว